ไปเก็บผักหนอก เย้ พอแล้ว ผักหนอก โอ้ยได้เส้นเดียว ไม่เยอะ ตรงนี้ไม่เยอะ ตรงที่เยอะก็คนเยอะ ย่างหลีหลายหลีหลาย โอเค ผักหนอก ก็จะ ประมาณนี้จ้า เก็บไปกินกับลาบนะ โอ้ย น้ำเล็บแมว ตำมือกูเอาไอแม่เอ้ยนอนนอนนอนต้องรีบดึง นอน เต้านะนี้นอน โอ้ เราเก็บผักหนอกนะคะทุกคน <laughs> ผักหนอกก็คือใบบัวบกค่ะ นี่ ก็จะได้ เขาเรียกว่าภูเขาไฟซานตักซัน ก็จะได้ผักไปกินกับลาบ ก้อยซกเล็กกิน นี่ค่ะได้แล้ว อันนี้คือผักใบบัวบกค่ะ ผักหนอกที่มันขึ้นตามภูเขาธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติมากตอนนี้ โอ้ย
รากก็แบบยาวมาก รากยาว
เดี๋ยวหาเพิ่ม ผักชนิดนี้อยู่บ้านเราก็มี แต่อยู่เกาหลีเยอะกว่า <laughs> นี่ต้นงาค่ะ ต้นเกนิบต้นงาที่เรากินกับหมูย่างค่ะ ต้นเล็กๆมัน นี่ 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 ใช่ดีหมดเลย เดี๋ยวว่าจะเอาไปปลูกที่สวนนะคะ
ขอนิดหน่อย
ค่ะ ต้นงา ใบโอบะนะคะ ที่คนญี่ปุ่น นี่ก็ผักหนอกเนาะ ใบบัวบก ที่บ้านเราก็มี โอ้ ต้นงามันขึ้นที่ภูเขา เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่สวน
ดูดิ อะไรเนี่ย ยังไง
งาน
คุณ
คุณไม่กล่าวบอกกล่าวล่วงหน้าเลย
ดีนะ สาฟังไม่
ตรงนี้ใช่ตรงที่แรกที่เราเดินมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฮัลโหล
Come on ไปเลย
อุ้ยสวยมากเลยต้นไม้แล้วก็เห็นเป็นสีฟ้า
สวยแต่ไม่กล้าเดินแบบว่าข้างหลังเพราะว่ามองไม่เห็นว่ามันเป็นแบบมันมีเลย
ไม่ต้องอยู่หรอกไอเนี่ย ถ้าไม่ได้ยินเสียงพี่คือกลิ้งลงไปแล้วนะ <laughs> หลุดทางเดินแล้ว
สวย
Hey, what's up? Hey man, can I see your face? มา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 เนี่ยมา